<coughs> หมดแล้ว
ประหยัดเลย
เปิดแล้วสาววะ อืม
สิบนาทีนะ
อันนี้มันแจ้งวีไหนนี่ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนกันด้วยเนอะจ้าวันนี้อยู่กับ เอ็ม สตอรี่ นะครับ นะคะ สวัสดีคนดูและไม่มีคนดูนะคะ สวัสดีทั้งหลายทั้งแหล่เข้าไปแชร์ให้หน่อยใน YouTube นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้กระเทยจะมาขายพริกทอดของอีกระเทยนะคะ ไม่ใช่ของพิมรี่พาย ไม่ใช่ของพี่พิมพ์นะคะ เป็นพริกทอดอีกระเทยนะคะ อ่ะเห็นไหมนะคะ สละสละเสียไปนะพี่นะ สวัสดีคนดูและไม่มีคนดูนะคะ เราเป็นไลฟ์สดไลฟ์แรกในช่อง YouTube ของ เอ็ม สตอรี่ นะครับ นี่คือช่อง YouTube ของ เอ็ม สตอรี่ ที่นี่คือช่อง YouTube ของ M นะจ๊ะ วันนี้นะจ๊ะ M ก็จะบอกว่า M จะมาขายพริกทอดในอีทอกทอ มีคำหยาบก็ขออภัยเด้อจ้าเด้อ วันนี้กระเทยจะมาขาย พริกทอดนะคะ พริกทอดอีกระเทยค่ะ นี่พริกทอดนะคะ พูดใน YouTube พูดหยาบไม่ได้นะคะ เดี๋ยวโดนแบนค่ะ ถ้าอยากดูพูดหยาบไปดูในเฟซนะคะ อันนี้คือพริกทอดอีกระเทยนะคะ พริกทอดอีกระเทยอยู่ที่ซองละ ยี่สิบ บาทนะคุณลูกค้าจ๋า ซองละ ยี่สิบ บาทนะคะ สิบ ซองเหมารวมส่ง สองร้อย นะคะ พริกทอดอีกระเทยนะคะ ใครที่ไม่มีเงินซื้อราคาหลักร้อย วันนี้กระเทยเปิดโปรราคาหลักสิบ รา ราคาหลักสิบคุณลูกค้าขา นี่คือราคาพริกทอดหลักสิบนะคะ พริกทอดนะคะ นี่คือพริกทอดของกระเทยนะคะ ปริมาณ สิบ มิล เอ่อ ปริมาณของซอง หนึ่ง ซอง ยี่สิบ บาทเนี่ยอยู่ที่ สิบ กรัมนะคะ คุณลูกค้าจ๋า สิบ กรัมนะคะ เป็นถุงใหญ่ก็มีนะคะ แต่สำหรับคนที่ไม่มีงบหลักร้อย งบหลักสิบ คุณลูกค้าสามารถซื้อทานได้นะคะ นี่คือพริกนะคะ ไม่ใช่น้ำพริกนะคะ ไม่ใช่กากหมูนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าขา นี่คือพริกทอดของอีกระเทยนะคะ ไม่ใช่พริกทอดของพี่พิมพ์นะคะ ไม่ใช่พริกทอดของแม่พิมพ์รีพายนะคะ นี่คือพริกทอดของกระเทยนะคะ ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่นะคะ กระเทยฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ ช่องนี้เป็นช่อง YouTube ของ เอ็ม สตอรี่ ช่อง YouTube ของ M เองนะคะ อยากซื้อของ อยากดูความบันเทิง ไปดูหน้าเฟซ พิมพ์ว่า เอ็ม สตอรี่ ภาษาไทย M เว้นวรรค Story นะจ๊ะ ขึ้นรูปอยู่จ้ะ เสื้อสีแดงเนอะเด้อจ้ะเด้อนะคะ ส่วนอยากดูความหลากหลาย ไลฟ์สไตล์ชีวิตกระเทยนะคะ ติดตามกระเทยได้ที่ YouTube นะคะ เอ็ม สตอรี่ ภาษาไทยนะจ๊ะ และเอ่อขอโปรโมทนิดนึง TikTok นะคะ เอ็ม สตอรี่ เช่นกันจ้ะ Twitter ร้านกระเทยขายทุกอย่างนะคะ แฟนเพจร้านกระเทยขายทุกอย่างใน Facebook นะจ๊ะ <coughs> มีคนบอกว่าเสียดายมากกระเทย ทำไมเป็นกระเทย ทำไมเป็นเกย์เหรอ ไม่ชอบผู้หญิงอะ คุณลูกค้าค่ะ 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 วันนี้กระดิ่งหายหาไม่เจอนะคะ เลยไม่ได้ตีกระดิ่งนะคะ ตัวนี้นะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าเป็นพริกทอดอีกระเทยบายกระเทยเองค่ะ นั่งหวากทุกเล็ดเลยค่ะอีดอกทองนะคะ พริกทอดนะจ๊ะรสวิงแซบเด้อจ้าเด้อวิงแซบคืออะไรคะวิงแซบที่คุณกินไก่แซบนะคะรสชาติจะประมาณนั้นแต่เป็นพริกทอดนะคะนะคะ แชร์ลงเพจด้วยค่ะ แชร์ลงเพจร้านกระเทยด้วยนะคะ ใจอรไทย